สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาต้ม วุ้นเส้นใส่เห็ดกันนะคะ ใส่เห็ดภูฐานนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ น่องไก่ลงไปก่อนนะคะ เป็นน่องใหญ่นะคะ เมื่อเราใส่ไก่หรือว่าใส่หมูลงไปแล้ว หรือเราจะใส่ผสมกันก็ได้นะคะ แล้วเราก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ รอให้เขาเดือดแล้วค่อยมาใส่ อย่างอื่นกันนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็เปิดฝาแล้วก็ ช้อนนะคะ ช้อนฟอง ช้อนฟองออก ในช่วงนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ ถ้า เราจะใส่ ซุปก้อน หรือซุปผงก็อันนี้ก็ตามชอบเลยนะคะ ตามถนัดของแต่ละบ้านนะคะ ทำอาหารให้อร่อย ถ้าแม่ครัวคนนั้นนะคะ หรือว่าผู้ปรุงอาหารนั้น ใส่ใจอาหารนะคะ รสอาหารนั้นจะอร่อยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใส่ผงชูรสก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือต้องใส่ใจจริงๆนะคะ ต้อง ให้ได้ครบ ครันคือ นี่ อันนี้น่องไก่ของบ้านไร่วังพยอมมีน้อยนะคะ ก็มีแค่น่องครึ่ง เพราะว่าเมื่อวานนี้เอาไปผัดกะเพราสักครึ่งน่อง เลยวันนี้ก็เลยมาผสมกับ หมูนะคะ ก็เดี๋ยวรอเดือดสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่วุ้นเส้นนะคะ สำหรับ วุ้นเส้นก็จะมี อันนี้วุ้นเส้น อันนี้เป็นดอกไม้จีนนะคะ ก็คือเป็นเครื่องต้มจืดนะคะ อันนี้ก็เป็นฟองเต้าหู้ อันนี้เป็น เห็ดหูหนูนะคะ เห็ดหูหนูแห้งเราก็ซื้อมาเตรียมเตรียมไว้นะคะ เผื่อเราจะทำกินเมื่อไหร่เราก็ทำได้นะคะ อันนี้ก็แช่น้ำไว้ให้นิ่มก่อนนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมแห้ง เดี๋ยวนี้เขาจะมีทั้งเห็ดหอมแห้งแล้วก็ เห็ดหอมสดนะคะ มีมาขายนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเห็ด ภูฐานนะคะ ก็ในตระกูลเดียวกันกับเห็ดนางฟ้านะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็ล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำทำความสะอาดเผื่อมีผงมีอะไรนะคะ ของเจ้าของนี่คือชาวบ้าน ทำเองนะคะทำแล้วก็มาขายนะคะ ก็ จะได้คุณภาพหน่อยคือเขาจะไม่ใช้สารเคมีฉีด พ่นไรตัวไรนะคะไรไรในเห็ดนะคะในฟาร์มเห็ดจะมีไรนะคะตัวไร เหมือนไรไก่นะคะจะตายกันยุบยับ แล้วเขาจะมาเกาะกินดอกทำให้ดอกข้างล่างนี้แดงนะคะ ก็เขาก็จะใช้ยาสูบนะคะอันนี้ก็ไปดูที่ฟาร์มเขามาเลยนะคะ ก็เป็นชาวบ้านเลี้ยงกันทั่วๆไปนะคะ การต้ม เทคนิคในการต้มที่จะไม่ให้น้ำเขาขุ่นนะคะเราคอยช้อนฟองออกนะคะแล้วก็น้ำอย่าให้เดือดแรงจนเกินไปนะคะถ้าน้ำพล่านแรงจนเกินไป จะทำให้ น้ำนั้นขุ่นนะคะ อันนี้ยังถือว่าแรงนะคะ ลดปรับลงมานิดนึงเพื่อให้น้ำเดือดปริบๆนะคะ ในช่วงเราเคี่ยวหมูเคี่ยวไก่นะคะ ถ้าเราช้อนออกบ่อยๆแบบนี้นะคะก็จะทำให้น้ำซุป เราใสนะคะ ถ้าเราเยอะกลัวน้ำเยอะเกินไปเราสามารถตักออกได้นะคะเอาไปทำอย่างอื่นได้นะคะเอาไปทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ ก็อันนี้แล้วแต่เราจะปรับปรุงกันนะคะ อันนี้ก็ถึงเวลานะคะที่เราจะใส่ ใส่ลงไปหมดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อจะได้นุ่มแล้วก็เปื่อยนะคะอันนี้ก็เป็นวุ้นเส้นนะคะเห็ดหอมฟองเต้าหู้เห็ดหูหนู ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ เราก็กดกดนิดนึง และเราก็จะใส่เห็ด ภูฐานลงไปเลยนะคะคือ ทำให้ครบจบในที่เดียวเลยนะคะทำง่ายๆแล้วเดี๋ยวรอเขาเดือดอีกครั้งหนึ่งเราก็จะมาปรุงรสนะคะก็จะใช้เกลือนะคะ สำหรับบ้านไร่วังพยอมนี้ชอบใช้เกลือนะคะเป็นเกลือแกงนะคะ เกลือแกงเกลือสมุทรที่เขาเรียกกันนะคะ เราก็เขี่ยนะคะ คือไม่คนนะคะใช้เขี่ยเขี่ย เกลี่ยให้ เข้าที่แล้วเราก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะรอให้เขาเดือดอีกครั้งนะคะ เมื่อเขาเดือดเราก็เปิดฝานะคะแล้วเราก็จะใส่ สามเกลอนะคะลงไปนะคะเพื่อสร้างความหอม กลมกล่อม กลมกลืน หอมในการต้มจืดนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่เกลือแกงนะคะ นี่ค่ะ เกลือแกงเกลือเม็ดนะคะ นี่เราก็ใส่ไปแล้วก็คอยชิมรสนะคะว่าใช้ได้หรือยัง ในช่วงนี้ก็ ใส่รสดี ใส่คนอร์ซุปก้อนนะคะ ใส่ได้เลยนะคะ ใส่เครื่องปรุง ต่างๆ อันนี้ก็จะใส่ แม็กกี้ลงไปเท่านี้นะคะ ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ แต่อันนี้เป็นสารพีนะคะ ก็เพื่อทำให้รสกลมกล่อม อันนี้ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ กับข้าวของบ้านไร่วังพยอมนี้จะมีเป็นบางชนิดนะคะ ที่ใส่น้ำตาล แต่ถ้าเป็นแบบนี้จะไม่ใส่นะคะ อันนี้เด็กๆชอบมาก <coughs> มาก่อนนะคะ บ้านไร่วังพยอมทำให้เด็กๆนักเรียนนะคะ กินที่โรงเรียนทุกวันทุกวันนะคะ โอ้โห เด็กชอบมาก เขาบอกต้มจืดนี้ คุณยายขาเลยล่ะ เดี๋ยวอันนี้เรามาตักชิมกันก่อนนะคะ เดี๋ยวหาช้อนแป๊บ เดี๋ยวขอเติม ซอสแม็กกี้อีกนิดนึงนะคะ ก็นับไปว่าใส่สักสองช้อนโต๊ะก็แล้วกันนะคะ ก็ใส่เกลือไป ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่ากินเค็มมากก็ไม่ดี ไม่ดีต่อสุขภาพเราเองนะคะ ถึงจะกินอร่อย ก็จริงนะคะ นี่ เราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มจืดวุ้นเส้นใส่เห็ดหอม เห็ดนาง เห็ด ภูฐานนะคะ ใส่ผักชีหอมๆที่เราปลูกเองด้วยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ